ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาที Bitcoin หลุด สามหมื่น ดอลลาร์ ย่อซื้อหรือเด้ง Short เล่นกลยุทธ์ไหนดี เติ้ลประกาศรายละเอียด meeting แล้วนะครับ อยากเจอทุกคนเลย อัปเดตกราฟราคาวันนี้กัน คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด ใครสะดวกอยากมาเจอกันแลกเปลี่ยนพูดคุย Chill Talk and หมูกระทะ มาเจอกันครับ ย่านปิ่นเกล้าวันที่ สามสิบ เมษายนเป็นวันอาทิตย์นะ ใครสะดวกมาเจอกันครับ เติ้ลมีของรางวัลสุดระทึกให้กับทุกคนในงานเลยนะครับ รายละเอียดและวิธีการลงทะเบียนจะอยู่ใต้คอมเมนต์นะ ไปจัดการให้เรียบร้อยได้เลยนะครับ ก็หลังจากที่เราแวะเวียนคุยกัน <laughs> ก็ขิงหน่อยใช่ไหม เราก็เปิด short กันมา สามหมื่นสามพัน แล้วคงไม่มีใครตกรถ อ่า พูดอย่างนี้แม่งเอาแล้ว แอตเทิล เมื่อวานเนี่ยขาดทุนหนักเลย เช้านี้มาขิงว่าเปิด short ทันไหม กดเลิกติดตามแม่งเลย คุณควรใจเย็นนะ <laughs> ก็เอามาให้ดูนะครับว่าตอนนี้เติ้ลทำอะไรอยู่นะครับ สิ่งที่เติ้ลมองคือเติ้ล short Bitcoin อยู่ แต่การ short ของเติ้ลนั้นยังคงต้องรอ confirm จากเทรนด์ใหญ่ ว่ามันเป็นทรงขาลงจริงไหม ซึ่งนั่นแปลว่าตอนนี้เรายังคงสามารถมองขึ้นในภาพเล็กรอจังหวะ rebound ได้อยู่ ซึ่งวันนี้จะมานำเสนอในมุมมองฝั่งขึ้นกันบ้างนะครับ ด้านของตัว Bitcoin และสิ่งที่เติ้ลอยากให้ทุกคนมองกันเลยครับ คือภาพ week กราฟ week เนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจมากครับ คือแท่งเทียน แท่งเทียนกราฟ weekly เนี่ยแท่งแดงปิดลงมาเนื้อเน้นๆเลย หากวันจันทร์หน้าปิดต่ำกว่า สองหมื่นแปดพันสามร้อย เติ้ลว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยสวยละ นี่คือสัญญาณจากกราฟ Time Frame Weekly ต้องรอวันจันทร์ครับ กราฟ Time Frame Day เริ่มออกอาการแล้วครับ จากที่เราคุยกันใช่ไหม ต้องรอสามสิ่งใช่ครับ ต้องรอสามสิ่งในกราฟ Day ครับ ว่าเอ้ยมันถึงจะ confirm ขาลงนะ หนึ่ง Divergence มาแล้วครับ สอง แท่งเทียนกลับตัวอ่าเราเห็นแล้วว่าแท่งแดงเนี่ยมันลงมาโอ้โหโหดมากนะครับ ลงลึกมาก สาม หลุด low หรือยัง ถ้ามาครบ สาม อย่างนี้ เราจะมองได้ครับว่า Bitcoin เนี่ยกลับเป็นเทรนขาลงแล้ว คำถามคือว่าถ้าเราจะมองลงเนี่ยตรงไหนล่ะ ที่เราจะเปลี่ยนมุมมองแต่เฮ้ยมันไม่ขึ้นแล้ว มันเตรียมลง ส่วนตัวผมมองว่าหลุด สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ถ้าหลุดตรงนี้ confirm ไว้แหละว่ากราฟจบรอบแล้ว นี่คือความคิดของเติ้ลและถ้าจบรอบนู่นเลย สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นสามพัน ที่เรากล่าวกันไว้ว่ามีสิทธิ์ลงไปถึง นั่นแปลว่า นั่นแปลว่าตราบใดที่กราฟใน time frame ใหญ่ยังไม่ได้ถูก confirm ไม่ได้ต่ำกว่าราคา สองหมื่นเจ็ดพัน เรายังหาจังหวะในการเล่น long ได้อยู่คำถามที่เกิดขึ้นครับ ถ้าเราอยากเล่น long แบบไหนล่ะถึงเรียกว่า rebound แล้วแบบไหนล่ะถึงเรียกว่าฉันเปิดหน้า long ได้แล้วครับส่วนตัวเติ้ลมักจะใช้วิธีการแบบนี้ครับเหมือนกับที่เราพูดไปสามอย่างหนึ่งดู Divergence ก่อนสองดูโครงสร้างราคาครับสามรอย่อแล้วค่อยตัดสินใจเข้าซื้ออ่ะมาหรือยังครบสามข้อหรือยังข้อที่หนึ่งมาแล้วครับ Bullish Divergence มีทั้งสิบห้านาทีและสี่ชั่วโมงสองโครงสร้างราคาในภาพเล็กเปลี่ยนจากลงเป็นขึ้นรู้ได้ยังไงมีหายหายหรือยังเกิดหรือยังยังไม่เกิดจบละอันนี้แสดงว่ายัง long ไม่ได้เฮ้ยสมมติในอนาคตมันเกิดขึ้นว่ะก็รอรอย่อครับรอย่อ long ไอ้จังหวะรับตรงเนี้ยก็อยู่ที่เทคนิคและว่าจะเข้าด้วยท่าไหนแล้วค่อยกด long stop loss ที่ low ล่าสุดแบบนี้ครับนั่นแปลว่าปัจจุบันถามเติ้ลนะส่วนตัวส่วนตัวผม จะกด long ไหมก็บอกว่ายังมันยังไม่ได้ confirm เลยการที่เราจะกด long ด้วยการตัดสินใจจาก Divergence อย่างเดียวโครงสร้างราคายังไม่ได้เปลี่ยนเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงแต่ถามว่ากดได้ไหมถ้าคุณพอใจคุณก็กดมันคือแผนของคุณมันคือเงินของคุณขอให้ทำตามแผนมี stop loss แล้วกันแต่ถ้าเป็นเติ้ลเติ้ลมองว่าโอกาสลงก็ยังมีเยอะอยู่ณตอนนี้นะครับ ดังนั้นฝั่ง long จะจบและไม่มองขึ้นและคือหลุด สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย เนาะและณตอนนี้ภาพเล็ก long ได้หรือยังบอกว่าอย่าเพิ่ง long มันยังไม่ได้กลับเทรนเลยเห็นไหมเนี่ยวิเคราะห์อยู่ก็แดงๆลงมาแรงขายแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับนี่คือมุมมองฝั่ง long อ่าแล้วสำหรับเติ้ลล่ะตอนนี้ที่เติ้ลเปิด short อยู่เติ้ลเอายังไงครับ การที่เติ้ลเปิด short อยู่ณตอนนี้นะครับก็ คิดง่ายๆอย่างนี้ครับตอนนี้ หลุดแล้วกันหลุด สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ไหมถ้าหลุดคิดว่าลงยาว แต่ถ้าไม่หลุด มันจะ rebound ขึ้นมาสักราคาหนึ่งควรที่จะ stop profit ตรงไหนดีส่วนตัวตอนนี้เติ้ลยังไม่ได้ขยับ stop loss นะครับหรือถ้าเราแบบเฮ้ยกลัวว่าเราจะลืมขยับก็ขยับจาก สามหมื่นหนึ่งพัน มาที่ สามหมื่นห้าร้อย ที่เป็น high ล่าสุดตรงนี้ได้ครับด้านของตัว Bitcoin เนี่ยเติ้ลตีกราฟมาใหม่นะเป็น Channel สีฟ้าลงมาเนี่ยเหมือนว่ามันจะวิ่งอยู่ใน Channel นี้อยู่นั่นแปลว่าถ้ามันจะ rebound จริงๆมันก็ยังมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมาเนี่ยช่วงประมาณ สามหมื่น มาอีกครั้งหนึ่งตาม Channel ที่เราคาดการไว้ตรงนี้นะครับดังนั้นไม้ short ส่วนตัวทำอะไรไหมก็ยังไม่ต้องทำอะไรถ้าเกิด panic มากจาก สามหมื่นหนึ่งพัน ก็ขยับมาที่ สามห หมื่นห้าร้อย เพื่อที่จะเป็นการล็อกกำไรไม้ short ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ คาดหวังให้หลุด สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย จะเป็นจุดเปลี่ยนในภาพใหญ่เลย ใคร long อยู่ต้องโดด ใคร short อยู่ก็ถือกันไปร่ำรวยร่ำรวย นี่คือกาวของผม และแน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เห็นเหมือนเติ้ลแล้วแลกเปลี่ยนกันที่คอมเมนต์ได้ครับ นี่คือแผนทั้งหมดของตัว Bitcoin นะครับ ต่อมา Ethereum ครับ Ethereum เป็นหนึ่งตัวนะที่ผมไม่ได้เข้าเลยนะครับ จริงๆก็เข้าแหละ short ด้านบนแต่โดนกิน stop loss ไปเราจะไม่พูดถึง เอ๊ะ ได้กำไรก็อวดหน่อย แต่ถ้าขาดทุนก็เงียบๆไปนะครับ <laughs> เออ ก็ stop loss ไปหนึ่งครั้งนะครับ stop loss เสร็จแม่งร่วงเลย ผมเปิด short อยู่ด้วยนะตอนนั้น โอ้โห เศร้าใจมากนะครับ เศร้าใจมาก แต่ไม่เป็นไรนะครับ ด้านของตัว Ethereum มุมมองของเติ้ลมีมุมมองอย่างไรครับ Ethereum เราตีแผนใหญ่รอไว้อยู่แล้ว ว่าถ้าหลุดเส้นสีชมพูตรงนี้ครับ กราฟ time frame day ถ้าหลุดเส้นสีชมพูตรงนี้จะรอรับแถว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ขึ้นไป จะเป็นจุดรับของและเล่นฝั่ง long ของตัว Ethereum ครับ แล้วตอนนี้หลุดหรือยังครับ หลังจากที่เกิด Divergence ใน time frame เล็กๆไปครับ ก็ถือว่ายังไม่หลุดนะ นั่นแปลว่า นั่นแปลว่าใครที่แบบ run มาเนี่ย จุดตัดสินใจละ หลุดไหม แนวนี้นะครับ เพราะว่าแนวนี้เองเนี่ยถ้าหากเราดูดีๆในอดีตนะเราสามารถมองว่าเป็นตัวของสามเห็นไหมเป็นแนวต้านได้ด้วยเห็นปะเป็นแนวต้านได้ด้วยนะครับ ซึ่งพอมันกลับลงมาแปลว่าเป็นแนวรับ ถ้าหากว่าเปิดกราฟมาแล้ว Ethereum แดงลงมาต่อตรงนี้เป็นเติ้ลผมว่าเติ้ลกระโดดนะ <laughs> เป็นเติ้ลเติ้ลโดดนะครับ เดี๋ยวค่อยหาจังหวะเล่น long ใหม่เนาะ แล้วคนอยากเปิด short ล่ะเอายังไง ไม่รู้ว่าไปวางแผนเราเอง ผมไม่ไม่เล่น short Ethereum มันลงมาขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะสำหรับตัว Ethereum ส่วนตัวเติ้ลยังมองว่าถ้าไม่หลุดเส้นตรงนี้นะครับ ไม่หลุดเส้นตรงนี้ยังมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปต่อได้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันหลุดลงมา โอ้ ผมหาเป้ารับรอเลย แถว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ขึ้นไป นี่คือแผนของ Ethereum ของผมนะครับ ทีนี้ จุดประเด็นสำคัญเหมือนกับ Bitcoin ครับ เหมือนกับ Bitcoin คือ Ethereum เนี่ยลงมาที่แนวต้านเดิมแนวรับใหม่นะครับ เกิดสัญญาณ Bullish Divergence เกิดขึ้นมาในภาพ time frame เล็กๆเนาะอ่ะราคาต่ำลง อาร์ เอส ไอ สูงขึ้น Bullish Divergence ครับ จะลองเมื่อไหร่ ใช้เทคนิคเหมือน Bitcoin ครับ สาม อย่าง Divergence เกิดขึ้นแล้วเป็นจุดสนใจไม่ใช่จุดซื้อ สอง รอโครงสร้างราคา Confirm Break High ยังยังไม่ Break High ไม่เกิด High High ก็รอไปก่อน สาม รอย่อ แค่นั้นเอง แล้วก็เล่นฝั่ง rebound ใครที่มองขึ้นเล่นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่หลุดเส้นสีชมพู แล้วมันจะกลับตัวขึ้นไปเลย เรารอ Ethereum ถ้าแบบนี้ก็ปลอดภัยกว่าที่จะดุ่มๆเข้าไปเลย เพียงแค่เราเห็น Divergence แล้วก็ซัดไปเลยขายบ้านเตรียมนอนวัด All in ระวังพอร์ตแตกเด้อนะครับนี่ก็ระวังด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับ Arbitrum ก็ เอ่อเรียกว่าลูกเพจ ต้องกรีดร้องนะครับ <laughs> ลูกเพจเนี่ยต้องกรีดร้องนะก็คือเวลาที่เติ้ลอ่ะโพสต์อะไรแบบนี้ว่าโอเคไหมเนี่ยผม run กำไรมา ผมจะปิดแล้วนะ โพสต์ปุ๊บนะครับ Arbitrum นะโพสต์ปุ๊บแม่งแดงปั๊บเลยแล้วก่อนหน้านั้นครับประมาณสี่วันที่แล้วที่เราโพสต์ตัว Bitcoin ไปใช่ปะว่าเนี่ยผม run Bitcoin มานะเดี๋ยวผมอ่ะจะปิดกำไรแล้วนะครับใครยังไม่ปิดก็ระมัดระวังด้วยนะครับสี่วันที่แล้วโพสต์ปุ๊บ แดงปั๊บเหมือนกันนะ ตอนนี้ลูกเพจทุกคนก็จะรู้แล้วว่าโอ้ยถ้าแอตเติลแม่งโพสแบบเอ้ย run กำไรมายาวๆเตรียมปิด stop stop profit และอ่ามึง stop profit แน่นอนเดี๋ยวเตรียม short รอเลยไหนไหนมีแผน short ไหมอ่ะลูกเพจเริ่มจับไตได้แล้วนะครับ <laughs> สวนเพจนี้รวยทุกคนไม่เกินจริงนะครับอ่ะก็บอกอ่าตัวของ membership เนี่ยเมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะคือผมไม่รู้หรอกตลาดจะร่วงหรือเปล่า เจ็ดโมงสี่สิบ แล้วตื่นมาบอกเลย Arbitrum หาจังหวะโดดแล้วถ้าหลุด หนึ่งจุดห้าห้า ไม้เปิดที่หลุมจะปิดนะครับตอนเที่ยงเอารูปนี้มาโชว์มาอ่ะผมตั้ง stop profit เรียบร้อยแล้วนะ พอพูดไปไม่ทันไรครับก็ช่วงเอ่อช่วงบ่ายสามครับช่วงบ่ายสามกราฟเทนะครับผมก็ปิดกำไร Arbitrum ที่เข้าตั้งแต่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็โพสไปที่หน้า Facebook ซึ่งถ้าอยากได้กลุ่ม Exclusive แบบนี้ก็สามารถสมัครส่วนของ YouTube Membership Level ยี่สิบ ขึ้นไปนะจะเข้าห้องการบ้านเข้าห้อง Signal สามารถสนับสนับสนุนเติ้ลและทีมงานผ่านตรงนี้นะครับเป็นค่าชามะนาวค่ามาม่าและค่าไฟนะครับ <laughs> ตรงนี้ได้เลยเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับอัปเดต Arbitrum กัน เอายังไง Arbitrum นะครับต้องต้องบอกอย่างนี้ว่า Arbitrum ตอนนี้เติ้ลไม่มีของเลยสักไม้นะครับปิดออกไปทั้งหมดแล้วนะปิดออกไปทั้งหมดแล้วคำถามคือตรงนี้เติ้ลมองว่า มันคือยอดหรือยังนะครับมันคือยอดหรือยังส่วนตัวเติ้ลนะส่วนตัวเติ้ลถ้ามองในภาพใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้มันยังไม่ไม่ใช่ยอดเอ้ยขออภัยครับเติ้ลว่าถ้าเรามองในภาพใหญ่เราจะเห็นภาพนี้ เห็นภาพ high low high low เห็นปะแปลว่าถ้าเกิดเรามองในภาพใหญ่ Arbitrum มันก็ยังย่อเพื่อไปต่อได้อยู่แต่ในภาพเล็ก ที่เรา run trend กันมาโอ้โหไม่ไหวว่ะ เนี่ยภาพใหญ่บอกนะว่ามีโอกาสไปต่อได้อีกนะครับแต่ในภาพ time frame เล็กอ่ะโอ้พอพอมันหลุดแนวรับตรงนี้มาผมว่าผมออกก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าใหม่คำถามที่จะเกิดขึ้นคือว่าเอ๊ะถ้าแบบเนี้ยถ้าเรามองว่า Arbitrum อ่ะยังเป็นการย่อเพื่อไปต่ออ่ะสมมุติแล้วกันสมมุติว่าตรงเนี้ยมันคือคลื่นสักคลื่นหนึ่งย่อแล้วเดี๋ยวไปต่อเนี่ย อ่ะเตรียมย่อเพื่อไปต่อเนี่ยมันจะย่อมาที่ตรงไหนนะครับไม่ต้องสนใจนะผมแค่มาตีเส้น เฉยๆนะครับ ส่วนตัวเติ้ลจะสนใจในช่วงของ หนึ่งจุดสามห้า ถึง หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ห้า ถ้าเกิดมันย่อมาช่วงนี้แล้วมีสัญญาณกลับตัวจะเข้าซื้อครับ จะเข้าซื้อ เน้นย้ำนะครับ ย่อลงมาแล้วมีสัญญาณกลับตัวจะเข้าซื้อ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เข้าซื้อนะครับ นี่คือแผนแผนหนึ่งที่เติ้ลมองว่าโอเค ฉันจะเล่น คำถามต่อมาครับ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวมันลงไปถึงตรงนั้น เดี๋ยวเราหาจังหวะช้อนกัน หนึ่งจุดสามห้า หนึ่งจุดสี่ห้า คำถามที่ได้เกิดขึ้นมาครับว่า โอเค เรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันเตรียมลง แต่ถ้าเกิดหาจังหวะ short ล่ะ จังหวะ short มีไหม เล่นได้ไหมครับ ส่วนตัวเติ้ลมองแบบนี้ ถ้าเกิดเราจะหาจังหวะ short นะสำหรับตัวของ Arbitrum แน่นอนว่าตรงนี้ในภาพเล็กเนี่ยเป็นขาลงละนะในภาพเล็กเป็นขาลงและทำ lower low ชัดเจนเลยเนี่ยทำ lower low ชัดเจน ปึ๊บ lower low ถ้ามัน rebound ให้เรา short ล่ะ ตรงไหนดีนะครับ ตรงไหนดี ส่วนตัวเติ้ลนะ เติ้ลมองนะครับว่าถ้ามัน rebound ไปให้เรา short จริงนะครับ ก็จะมองว่าไม่เกิน หนึ่งจุดเจ็ดสาม ครับ เป็นจุด short เนี่ยตั้งแต่ หนึ่งจุดหกแปด ถึง หนึ่งจุดเจ็ดสาม แต่คำถามไม่ได้เกิดขึ้นคือว่าสมมุตินะว่าเรามา ที พี แค่ หนึ่งจุดสี่ แล้วกันเอากึ่งกลางที่แนวรับ เราเปิด short ลงมาที่ด้านบนเป็นไปตามที่เรากาวทุกอย่างเลยเอาเราเข้าสัก หนึ่งจุดเจ็ด stop stop loss ที่ high ล่าสุด หนึ่งจุดแปด มาขายที่ หนึ่งจุดสี่ ดู risk reward นะ หนึ่งจุดสี่ อ่ะ ผมถามทุกคนว่าคุ้มเสี่ยงหรือเปล่า เราเปิด short แบบนี้ รอ rebound แล้วเปิด short คุ้มเสี่ยงไหม สองจุดเจ็ด เท่า ถ้าทุกคนบอกว่าโอเค สองจุด สองจุดเจ็ด เท่ามันคุ้มเสี่ยง คุณก็รอมัน rebound แล้วก็ short ลงมาครับ แต่ถ้าเติ้ลเลือกได้เนี่ย ระหว่างจะ short ได้ reward สองจุดเจ็ด เท่า เติ้ลเลือกที่จะเปิดหน้า long เมื่อมันย่อลงมาที่แนวรับ หนึ่งจุดสามห้า ถึง หนึ่งจุดสี่ห้า ดีกว่าไหม ก็เล่นตามเทรนด์ใหญ่ไปดีกว่า ให้มันย่อก็ย่อไป ล็อกไม่ต้องเข้าทันทุกสวิงก็ได้ หากจะให้มันพักตัวก็ให้มันพักไป ไม่ต้องจะหา เอ้ย จังหวะนี้เตรียมขึ้นเพื่อลงต่อ ฉัน short เลย รอย่อที่แนวรับ เราเด้งฉันลอง ทำแบบนี้ทุกสวิงเติ้ลว่าเครียดนะครับ ก็ลองไปวางแผนดูนะ เติ้ลก็วางแผนให้ทั้งขึ้น ทำยังไง ลงทำยังไง เพื่อลดความ bias ของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ และที่สำคัญทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับ สาม เหรียญนี้ เราแลกเปลี่ยนไว้ที่กันที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อ่ะ สรุปกันหน่อยนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin นะ อย่างไรก็ตามหากยังไม่หลุด สองหมื่น เจ็ดพันเจ็ดร้อย ยังคงมีมุมมองที่อาจจะขึ้น อาจจะเทรด rebound ได้อยู่ แต่ถ้าหลุดแล้วก็ say goodbye คงเจอกัน สองหมื่น ต้นๆนะครับ แล้วเติ้ลฝากเรื่องของ meeting ด้วยนะ ใครที่อยู่กรุงเทพวันที่ สามสิบ เมษายนสะดวกมาเจอกันครับ รายละเอียดอยู่ที่คอมเมนต์ไปดูกันได้นะครับ อยากเข้ามาคุยกับเติ้ลในห้อง Membership เดี๋ยวทิ้งลิงก์สมัครหรือกดปุ่มสมัครได้ที่ข้างๆปุ่ม Subscribe ของเติ้ลได้เลยนะครับ ก็จะดูแลกันอยู่ในนี้แหละ ชิวๆไปมีแผนกาวก็บอกนะครับ ในส่วนของ YouTube Membership อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยรักและชามะนาวสวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย